สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สบายดียามแลงๆ พี่น้อง บอยสิลงยามโต่งเนาะ ไปกับน้องเหมยแล้วก็แม่เฒ่าบุญเนาะพี่น้อง
สบายดี
พู้น สบายดีพู้น แดดออกแล้วข้าวเริ่มเหลืองนี่พี่น้อง น้ำเต็มไฮ่เต็มคันอีกแล้ว ฝนตกเมื่อวานนี้เนาะ พ่อน้องเหมยน่ะเป่งน้ำพี่น้อง ลาวเป่งน้ำแล้วปลามันลงโต่งเนาะ ลาวสิเป่งน้ำออก ปลามันลงโต่งแล้ววะ ปลาก็สิเป็นรอบสุดท้าย อีกบ่ดนก็สิบ่ได้ยามแล้วพี่น้อง เพราะว่าลาวสิเป่งน้ำออกเรื่อยๆ เด้ ช่วงนี้ก็ปลาลงนะพี่น้อง เพราะว่าเป่งน้ำปลาแฮ่งก็สิลงหลายเนาะ กับมันแดด ปลาบ่
ปลาเข็งน้อย
เอาไหม
ไป
ไม่ใช่
พู้น พู้น
เดี๋ยว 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 ปึ๊บ มันไหล มันบืนเด้ แดด ปลาเข็งบืนพี่น้อง
คือสิหลาย อุ้ย นี่ นี่ นี่
ใช่ เออ อุ้ย ได้สองโตพี่น้อง
เฮาว่าแถวหนทางอาจสิหลาย
หลาย อ้ายขี่รถมาก็ยังเห็น เมื่อคืนนี้อ้ายเมือก็ยังได้ เอ้า
มันยังอยู่ ใช่ มันบ่อนเก็บไว้ได้เนี่ย
เออ มันมุด เออ
อย่าได้ อย่าได้
เอ้ย โอ้ มันอยู่หมดอยู่ในนี่เนาะ จักว่ามีนี่ เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย โอ้ย ไปซ้ำ โอ้ย หลุดมือ อย่ามัน มันลงโต่งคือเก่า <laughs> ได้สองโตพี่น้อง
มานะหันนะ
เออ แม่น อย่ามัน มันก็ลงโต่งคือเก่า ได้สองโตพี่น้องนี่ น้ำยังไหลหลายอยู่ ถ้าน้ำยังไหลเนี่ยแสดงว่าปลาลงตลอดเนาะ หือ ปลาข่อเต้นอยู่เงียบอยู่เงียบ อุ้ย ไหน ปาดโธ่ สะออนเด้จ้าโธ่ ปาด ไหม ปาด พี่น้อง โอ้ย สะออนเด้ โอ้ย ปลาข่อเต้นออกแล้ว โอ้ย มันเต้นออก ปลด แม่เฒ่า แก้เชือกลงเนาะ ปลาออกหมดแล้วพี่น้องมึง โอ้ย สะออนเด้ นี่ ปาด เป็นแพหยาบๆ เต็มแหยง ปาด ปลด ปลด แก้เชือกขึ้นมาทางหลังไง ปาด พี่น้อง เห็นบ่ แกะเชือกมันเต้นขึ้น ป๊าด ลงหลายอีหลีพี่น้อง ป๊าด ลงหลายโพดโพ ป๊าด ถังน้อยนี่บ่ได้เด้นี่ คันบ่ถังใหญ่ ป๊าดโธ่ ป๊าด พี่น้อง อุ้ย ผู้ ป๊าดโธ่ ลงหลายอีหลีพี่น้อง ลงเป็นแพเลย ปลาสะออนเด้เนาะเว้ย โอ้ย หากะมีรอบนี้พี่น้อง ลงหลายที่สุดเนาะ หลายที่สุดที่เคยลงเลย
เอาลูกพี่จัดการ
ฮะ
จัดการ
นะ โตเป็นคนถ่ายเด้อ อ้ายสิเป็นคนยาม อุ้ย ตื่นเต้น เฮ้ย เจ้าสิยามบ่หรือให้อ้ายถ่ายเกาะ
เอาสิยาม
ฮะ เนี่ย หมู่ยามอีกแหละ มาเดี๋ยวอ้ายสิสอนให้ซะ
มันเต้นไปแล้ว
ป๊าด สะออนเด้พี่น้อง เสียดายแต่ถือถังน้อยโพดเนาะ คันถือถังใหญ่นี่สิได้หลายอยู่ ปลาน่ะถังน้อยนี่มันบ่พอดอก เดี๋ยวสิตักถังนี่ เดี๋ยวใส่ถังใหญ่เนาะเมือ เดี๋ยวสิใส่ซาเล้งเมือ อย่ามัน อย่ามัน มื้อแลงจั่งมาเอาอีกก็ได้ เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้อง ไป ไปเบิ่งนำกันเนาะ เออ ไม้ค้างไว้แม่เฒ่าบุญ เออ เจ้าจะบ่หนัก ถ้าเบิ่งพี่น้อง อุ้ย ป๊าด เบิ่ง บ่าวสิเอาไม้ออกก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง โอ้ย ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ป๊าดเว้ย
ป๊าด แบบหลายแฮง
ป๊าด โคตรหลาย เห็นอยู่ แก้หมวกก่อนหน่อยนี่ คักอีหลี
ไป เอาไป
เดี๋ยว เดี๋ยว มาดู สิให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้อ มาเบิ่งพี่น้อง
อุ้ย ปลาตะเพียน
จับแหง จับแหงขึ้น จับแหงขึ้น
ป๊าดโธ่
มาละ จับแหง ปลาขาวพี่จ้ะ ปลาขาวหน่อยอะ
แม่ตะบุญตื่นเต้น บ่อยากสิเชื่อเลย นี่คือปลาข่อปลาเข็งลงหลายที่สุดที่เฮาเคยยามมาพี่น้อง นี่ปลาเข็งลงหลายที่สุดเลย เบิ่ง มันบ่ได้น้อยเด้พี่น้อง เบิ่งแยงมันตื้นพู้น ป๊าด พู้น พู้น โอ้ย ออนซอนเด้ โอ้
เอา เอา เอา
สะออนบ่พี่น้อง เอ้ย บอยเนี่ยยามตลอด เห็นหลายตลอด แต่ว่ารอบนี้ โอ้ ม่วนแฮงเนาะ ออนซอนปลาเด้ผู้ มันเลิกเด้นี่ผู้ ผู้ อ้าโธ่ ผู้ โอ้ย เหมย คักอีหลีเนาะ เฮามาถืกมื้อ อ่ะ ให้น้องเหมยจับพี่น้อง
เอาตักเลย
ปะเลยไหม
บ่ต้องปะดอก มันสิอันนั้น ปะได้อยู่
นี่
โอ้ ออกเลย
พยายามนะ เต็มถัง อ้าโธ่ เต็มถังแล้ว เต็มถังแล้ว
ปาด ยังบ่ได้อันหลุดเคิ่งเลย
เนี่ย ไป พี่ก่อน เออ ขาขับไป เออ
ขาลงมา ขาลงมา
มาสั่นก็ได้ เอาไอ้ตัก ไปแล้ว
นั่นแหละ
เบิ่งไง ป๊าด สองถังสี มันออก เต็มแล้ว เต็มแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่อีก
ไปขอไว้ก่อน
สองถังแล้วพี่น้องนี่
ใส่รถไอ้ มันเบิดถังแล้ว
ตักเอาเบิดรถ น้อยยาตักเอาเบิดรถ
สั่นมาดิ เฮ็ดหยังบ่ถืก
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ออกมาเดินทางมัน ตักเอาเบิดรถ ของกันอีก
นี่ เบิดแล้ว อย่ามัน ปล่อย
ไป
นี่ สองถัง อ่ะ วางละมือนักเลย ปาดพี่น้อง ได้ถังใหญ่เต็มเลย โอ้ย
โอ้ อันนี้ยังเคิ่งอยู่
เต็มถังสี ตัวนี้เคิ่งถังสี อันนี้เอาไปปล่อยอยู่หนองเนาะ เอามันสิตาย ปาดพี่น้องเบิ่ง สะออนเด้ข่อย ปาด ได้หลายแฮงพี่น้องเบิ่ง ปลาข่อปลาเข็งล้วนๆเลย ออนซอนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบอยสิใส่ถังใหญ่เมือ ใส่ถังน้อยเมือบ่ได้เนาะ ใครแต่ว่าขี่ซาเล้งลงมาเนาะ ปาด เฮ็ดหยังบ่ถืกเลยพี่น้อง ตื่นเต้นแฮงเนาะ ได้หลายแฮง บอยหาก็ได้ยามรอบนี้แหละ ได้หลายที่สุดเนาะ ได้สองถัง ปกติก็ได้แต่เคิ่งถัง บ่เต็มถังนี่ซ้ำเนาะ แต่ว่ารอบนี้ได้หลายแฮง โอ้ ตื่นเต้นเลยพี่น้อง ยามทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งเนาะ สะออนตลอด นี่แหละพี่น้องที่เขาเจ้าเอิ้นว่า ในน้ำมีปลาเนาะ ในนามีข้าวเนาะ สุดยอดเลย แต่เบิ่ง เดี๋ยวสิเทใส่ถังใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิเทพี่น้องบาดนี้ น้องเมยเท
เอาลงอีก
เออ โอ้ย ปาดโธ่ ปาด สะออนเด้เนาะ เดี๋ยวสิใส่ถังใหญ่แล้วหามใส่ซาเล้งเมือพี่น้อง นี่ตัวนี้แฮงเต็มถัง โอ้ย เทเลย เทเลย โอ้ย เออ สวยอยู่ ปาด เจ้าจะเคิ่งถังนี่
ฟ้าวเอาเมือ ย่านตาย
ย่านมันตาย ฟ้าวเอาเมือ
ไม่ฟ้าวเอาเมือ มาหามขึ้นเด้อ ถังนี่ เอาไว้เนี่ยหน้าต่าง
ปาด เต็ม ได้สองถังสีพี่น้อง
หามเมือบัดนี้
หามเมือบัดนี้ เดี๋ยวสิขึ้นไปเอาซาเล้งลงมาก่อน โถ เฮ็ดโอ้ยสวยอยู่ ปลาเข็งปลานะ ปาด สะออนเด้อพี่น้อง ยามบาดเดียว
ใส่ข้าว บ่ได้เอาเลย เอาต่อเที่ยง
ได้หลายแฮงพี่น้อง สิพากันหามเมือเนาะ เมือว่าไว้อยู่เถียงพู้นแหละ คันบ่ฟ้าวเมือเดี๋ยวมันสิตายก่อนเนาะ มันได้หลายแฮง บรรยากาศยามโต่งรอบแลงพี่น้อง มื้อนี้ลงหลายแฮงเนาะ ได้สองถังสีเลย ทั้งปลาข่อปลาเข็ง ยามกับน้องเมยและกับแม่ทะบุญคือเก่าพี่น้อง บอยว่าสิยามน้องเมย เพิ่นผัดใจอะ เพิ่นอยากยามปลาลงหลาย นี่มันกำลังลงตลอดอยู่เด้อพี่น้อง น้ำยังไหลแฮงเห็นบ่ ปลาเข็ง กำลังลงหลายตลอด เกือบฮอดค่ำเนาะ ประมาณ 5-6 โมง หรือว่า 7 โมงนี่ ปลาลงหลายแฮงพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันยังไหลแฮงเด้ แถวหั้นคันนาแถวเทิงก็ยังไหลแฮงอยู่ สะออนเด้ คืนนี้ก็ได้ปลาดุกแถวนี้แหละพี่น้อง อยู่หลังโต่ง เมื่อคืนนี้ก็พากันปิกนิกอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ กับพ่อน้องเมยเนาะ กับทีมพ่อเฒ่า นี่ เฮาสิหามเลยบ่ เออ เดี๋ยวอ้ายสิขึ้นไปเอารถซาเล้งเด้อ แป๊บหนึ่ง โอ้ย จนได้หามพี่น้อง ใครจะขี่ซาเล้งลงมา นี่ โอ้ย คักอีหลีพี่น้อง ใส่รถซาเล้งเมือเลยแบบนี้ มาเบิ่งพี่น้อง จนได้ใส่ซาเล้งเมือ เบิ่ง สะออนเด้ ผู้ ไอ้ถังใหญ่เด้พี่น้องพี่ บ่แม่นถังน้อยเด้ น้องเมยกับแม่เฒ่าบุญไปปล่อยงัวแล้วพี่น้องบัดนี้ เฮาสิเอาขึ้นเอาปลาไปไว้เนาะบัดนี้ เอาไว้อยู่หน้า ไว้อยู่เทิงเถียงพุ้นแหละ ย่านมันตาย ออนซอนเด้เนาะพี่น้อง เห็นยามใดก็สะออน ออนซอนคัก มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาเข็งนะ พอดีทอดกินกับตำบักหุ่งเลย ปลาพี่น้อง โอ้ ปลามันบืน เอา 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 มันบืนลงมา
เย้
นี่ นี่อีกตัวหนึ่งปลาข่อ ไปเอาใส่ถัง โอ้ย ได้ตามหนทางเลยพี่น้อง
เอ้า ยังอยู่อยู่บ่
ปล่อยมันดู มันแกล้งตายอยู่จัก ถิ่มลงให้หน้านะ มันบ่ได้ตาย มันแดดบ่ มันแดด ตายแดด เอาถิ่มใส่ถังมาโลด มาเบิ่ง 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 ได้ปลาหลาย ขึ้นมาฮอดแล้ว โอ้ย จนได้ใส่ถังสีมา ถังใหญ่ จนบ่เห็นฮอดโต่ง แม่เฒ่า
มันก็ตายเบิดละวะ
แล้วยังมาฟ้าวเอาขึ้นมา ยามแล้วขึ้นมา ยามแล้วก็ฟ้าวขึ้นมาได้นี่นะ แม่นบ่ เออ เฮายามแล้วเฮาก็เอาขึ้นมาเลย ย่านมันตาย เฮ็ดได้นี่
ไปเย็นน้ำออกแล้วก็
ยายมาเบิ่งแม่ยาย แม่มาเบิ่งแม่ ได้บักหลายหนึ่ง นี่แม่เฒ่านั่งเล่นอยู่
เอาเย็นน้ำข้าวออกว่าน้ำข้าวออก
บ่ได้เฮิงนะนี่ เฮาเอาขึ้นมาเลยเด้นี่ เฮายามแล้วเฮาขึ้นมาเลย ปลาน่ะมันก็ยังอยากตายพี่น้อง มันได้หลายแฮง สองถังสีแม่เฒ่า ได้สองถังสี
ขึ้นนั่นน่ะบ่ทันขึ้นมา แม่จับให้เฮาหน่อยติแม่
เป็นไงแม่
เย็นน้ำข้าวมันออกจังสิไปใส่ให้นี่
ปาโถ ปาโถ
ตายเลยแม่ ตายน้ำไหล
มันหลายแฮงไงแม่ โอ้ย มันกินปลาเข็ง
เลือกเอาเลือกปลาเข็ง
บ่ ก็ซ้ำเทเลือกบ่
ห้อย แม่นปลาอันนี้
เดี๋ยวนั้นตัวใหญ่ๆ เปียกเลยวัน
อ่ะแม่
เออ เออ มันเลยจะ
เดี๋ยวสิแบ่งให้ดอก
ตัวตายออก
ปาโถ
ตัวจะอ่อนปลาด้วยเนาะ แม่ขอกินลูกสิเลือกปลาตายใช่นะ
ขึ้นก็ได้หลาย
จะได้แต่ปลาเข็งนี่นะ กับปลาค่อน้อย
ได้แต่ปลาเข็งกับปลาค่อ ปลาลดก็ตายอยู่คือว่า ปลาลดน่ะตายไว เอาขึ้นแล้วก็ตายโลด จนบ่เห็นฮอดแยงแม่เฒ่า มันลอยนะ เออ จนบ่เห็นฮอดแยงโต่งให้ลงไปโดดตุ้มๆ มันโดดออกคืนก็มี
แสดงว่าโต่งกูเอาคือลานอยู่ได้เนาะ
มันโดดออกคืนปลาน่ะ เออ เออ ยังลงหลายอยู่ ได้สองถัง
ได้ถุงยาง นี่ นี่ เอาเงินได้ถุงยางเลยนะ เฮาหอยนี่นะ
มาเลือก
เบิ่งนะพี่น้อง บ่มีแล้ว
อำมาลากับเสียที
อำมาลาลาวขึ้นแล้ว
บ่มีไผ
เขาขึ้นเถียงหลังนั้น
เขามาแล้ว พุ้นแล้ว เฮาหากะยามแล้วก็ขึ้นมาเนี่ย เขาบอก เออ ค่ำพุ้น มันยังลงบ่หลายดอก หามีสี่ห้าโตน่ะ คันบ่ค่ำพุ้น
สบายดีพี่น้อง ใครอยากได้ปลาพาไปเป้งน้ำพี่น้อง แดดๆ ได้นี่เป้งน้ำนะแตก
นี่พี่น้อง
เอาออกบ่ เขาเป้งมันโลด
สองถังสองกะซาม
ยังแต่ปลาซิวยังบ่ยอมลงอยู่นี่
บ่ยอมเนาะ ปลาซิวน่ะบ่ได้
แพนแพนอยู่บ่ลง
บ่เพิ่นได้นะ ให้เป้งเบิดน้ำแห้งปลาของเพิ่น
ไว้
สะออนเด้
ปลาเข็งมันนอกเบิดละ
มาตากไว้
เสียดายแต่ว่ายามซ้าไปหน่อยหนึ่ง ปลาค่อมีโตบักใหญ่มันเต้นออกคืนเบิด ปลาค่อใหญ่
เฮ็ดส้มดีกว่าแม่เฒ่า
ได้หลายแฮงพี่น้อง จนได้กะซามหนึ่งสว่าเนาะ ยามได้สองถังสี สะออนเด้
เอาน้ำมาล้างกัน
ล้างน้ำคาวออกมันจั่งบ่ตายพี่น้อง ล้างน้ำคาวออกแล้วเลือกบ่
ตะกี้เทเลย
ใช่กันเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ย ปลาค่อกับปลาค่อ ปลาเข็งก็ให้ปลาเข็ง
นั่นแหละว่า
โอ้ย มันสิห่วงกันเบิดนั่นแหละ มันแล้วปลาค่อปลาเข็งมันตก
กัน
อ้าว เดี๋ยวสิเปิดน้ำให้ เอาลงก่อนติ ได้อย่านะ ถอดก้อนได้ก้อนกระแลมนะ มันน้ำใส่
เดี๋ยวถ่าน้ำแป๊บหนึ่งพี่ ยังอีกถังหนึ่ง
เรียกมาเถาเชิญค่ะ
ล้างน้ำคาวพี่น้อง
เนี่ยสิถอกลงอันชามอีกอยู่บ่เฮ้ย
ได้หลายแฮง
ถอกลงให้ ถอกลงให้โลดแล้ว เอาตัวน้ำมาให้แม่เฒ่าเชิญเลือก เอาพ่อนะคะวะ
คุณเด้อ ลงบ่อย มันก็ตาย
ตายแล้ว
ก็ตายเดี๋ยวมันฟูติบ่
ตายก็เอา
ถอกอีก มันมีนายวัน ถอกให้แม่บอกเชิญธรรมดา
เออละ อันนี้ออกกัน
ละ เออ น้ำคาว รอบสองนี่ มา เทรอบสอง
เอามาละ
ล้างซะก่อนบอล เออ ล้างซะก่อน มันจะเทื่อเดียว เปิดดิเฮ้ย
แม่ปุ้งน่ะย่างขึ้นมาพี่น้อง มาเบิ่งนี่เฮ้ย ปลาหลายนี่ อยากย่าง ย่านมันเอามาบ่ได้พุ่นเนาะ เทแล้ว เทแล้วสวิงหนึ่ง
ตายเลย เทบ่วะ
ตายนำ เออ
เทแล้ว แล้วจะเลือกเอา แล้วเขาเลือกตัวตายเอา เอาเลือกเอาเลย นี่ก็ได้หลายเลยแหละ
เลือกเอาเอง
นี่รอบที่สองนะ
เลือกเอาโลด เจ้าน่ะเลือกเอา
ปลาค่อปลาเค็ง ตัวใดมันใหญ่ก็เลือก
ขนาดเอามา มันโหด ว่ามันลายมันเจ๋ง
หากะมีรอบนี้นะพี่น้อง ที่บอยยามได้หลายที่สุดเนาะ ได้สองถังสี เดี๋ยวสิเลือกปลาต่อพี่น้องบัดนี้เนาะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวออยนี่เด้อเนาะ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเลือกปลากันต่อบัดนี้ ไปแล้ว สบายดี
สบายดี